สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นวันแรกของการเปิดเทอมมหาวิทยาลัยนะคะ จริงๆวันนี้ตามตารางเรียนแล้วเบนไม่มีเรียน ไม่มีเรียนวันจันทร์วันอังคาร แต่เบนมีเรียนวันพุธกับวันพฤหัส แต่ว่าทุกวันจันทร์เนี่ยอาจารย์ขอนัดเจอนอกรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสิบสี่ ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัว แต่ว่ารีดชุดนักศึกษาไว้แล้ว เออ เดี๋ยวเบนขอไปแต่งหน้าแต่งตัวทำทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเสร็จแล้วกันเลย
A few moments later.
มาแล้วค่ะทุกคน ในลุคที่ ชุดนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว แล้วจะบอกว่า แน่นมาก แน่นแบบแน่นเลยอะ เพราะว่าจะบอกก่อนว่าตั้งแต่เบนเข้ามาในมหาลัยเนี่ย ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสาม นับครั้งได้ที่เบนใส่ชุดนักศึกษา เพราะว่าคณะเบนอะเหมือนแบบ พอเบนเข้าไปปุ๊บเบนเห็นเขาใส่แต่ชุดเล่นกันตลอดเลย แล้วแบบอาจารย์ก็ให้ฟรีสไตล์ไม่ได้แบบว่าเคร่งครัดไม่ได้แบบ ต้องเป็นชุดนักศึกษาตลอดอะไรแบบเนี้ย แต่คณะอื่นก็มีนะ คณะอื่นสาขาอื่นก็มีที่แบบว่าใส่นักใส่ชุดนักศึกษาตลอด แต่ของเบนอะมันใส่แบบ ใส่ชุดเล่นตลอดแล้วแบบ จะใส่ชุดนักศึกษาแบบครั้งหนึ่งก็ตอนสอบอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ผลของการที่ฉันกินอย่างเดียว ส่งผลให้แน่นในตอนนี้ค่ะ แน่นมากทุกคน <sighs> มันอึดอัดนะ อึดอัดแบบบอกไม่ถูก โอเค ตอนนี้ เที่ยงสี่สิบสี่แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนถึงมหาลัยกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา ไปกันเลย
One hour later.
ตอนนี้เรา เรียนเสร็จแล้วนะคะทุกคน ไม่ถึงกับเรียนหรอกอาจารย์แค่แบบ อธิบายรายวิชาว่าแบบ เราจะต้องเรียนอะไรบ้างเกี่ยวกับการออกสหกิจอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ซี จี เพื่อนมาซื้อของ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า ต่อไปเราจะทำอะไร
A few moments later.
ถึงห้องแล้วค่ะ ตอนนี้หิวข้าวมาก ขอกินข้าวก่อน คว่ำ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
แต่นี้พี่มากันทั้งครอบครัวเลย ให้ขาตอนเนี้ย คือพี่บาสอะบอกในคลิปกับผมว่าขอนี้อดทนหน่อยเนี่ยเขาพูดในคลิป
ต้องพูดก่อนว่าพูดไปอย่างนั้นแหละ เอาเอาจริงก่อนมา คือเราจะเดินเข้าไปลึกกว่ารีสอร์ทอีกสักประมาณกี่เมตรครับประมาณ
ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงห้าสิบสามนะคะ หลังจากนี้คงไม่มีอะไรทำแล้ว น่าจะนอนดูหนังยาวเลยนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย